ประกันรถยนต์ระยะสั้นมีจริงไหมมีแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยในวิดีโอนี้นะ ประกันรถยนต์ระยะสั้นนะครับหรือว่าแบบที่คุ้มครอง30วัน60วันหรือว่า90วันนะเราสามารถเลือกความคุ้มครองแล้วก็เลือกระยะเวลาที่เราต้องการได้นะครับ ประกันรถยนต์ระยะสั้นเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะครับที่ผมขายหลักๆเลยก็จะมีเป็น2บวกกับ3บวกนะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูที่เว็บ 724team.com นะครับแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับประกันวิริยะรายเดือนตรงนี้เนี่ยถ้าใครแบบว่าอยากจะกรอกข้อมูลเองหรือว่าต้องการทำเองนะครับก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าต้องการส่งข้อมูลนะครับผมทำให้อะไรประมาณนี้ก็ทักเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเข้ามาดูตรงนี้ได้แล้วก็กดทัก LINE แอดเข้ามาได้เลยนะครับ LINE แอดเนี่ยเป็นของผมเองนะผมตอบอยู่คนเดียวนะครับ LINE แอด 724team นะครับตอนนี้เนี่ยมีลูกค้าประมาณ 1,581 คนแล้วนะครับ ก็มั่นใจได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะตรงนี้เนี่ยก็จะมีราคานะครับถ้าเป็น2บวกเนี่ยเริ่มต้นจะอยู่ที่618บาทนะคุ้มครองซ่อมรถเรา 100,000 นะครับตามทุนประกันนะแล้วก็ซ่อมคู่กรณีอยู่ที่1ล้านนะครับ2บวกจะคุ้มครองรถหายไฟไหม้ด้วยนะครับแล้วก็ ซ่อมเขาซ่อมเรานะครับถ้าเป็น3บวกเนี่ยจะไม่คุ้มครองรถหายไฟไหม้นะซ่อมเรา 100,000 เหมือนกันนะครับตามทุนประกันที่เราเลือกนะครับใครที่สนใจนะครับต้องการทำประกันรถยนต์ระยะสั้นนะก็สามารถเข้ามาดูที่เว็บนี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามตรงนี้ได้เอกสารในการทำเนี่ยจะใช้แค่สำเนาทะเบียนรถแล้วก็บัตรประชาชนนะครับ ลูกค้าสามารถโอนเข้าบริษัทได้นะครับแล้วก็เลือกวันคุ้มครองได้เลยนะใครที่สนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับหรือเมื่อมีคำถามตรงไหนนะ ติดต่อได้เลยนะครับตรงนี้นะครับหรือว่ากดติดต่อเราตรงนี้ก็ได้นะเว็บนี้เป็นของผมเองนะครับสวัสดีครับ